สวัสดีครับ ผมเปอร์สุวิกรมอมรนันท์นะครับ ขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกากับอีก สามสิบห้า นาทีนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ปฏิบัติการล่าฝัน เพื่อที่จะค้นหา สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงใน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ เก้า ก้าวให้เกินฝันครับ ในสัปดาห์ที่แล้วถ้าจำกันได้นะครับว่าเหล่าบรรดาว่าที่นักล่าฝันทั้ง ยี่สิบสี่ ชีวิตที่อยู่ในภายในบ้านหลังเล็กแห่งนี้เนี่ยนะครับเขาได้ทำการรับโจทย์แล้วก็เลือกโจทย์ด้วยตัวของเขาเองเพื่อที่จะเอามาทำการแสดงภายในวันนี้บนเวทีมินิคอนเสิร์ตในบ้านหลังนี้แหละครับ และโชว์โชว์นี้อาจจะเป็นโชว์ที่ชี้ชะตาสำหรับพวกเขานะครับว่าในวันนี้พวกเขาจะมีโอกาสได้ก้าวต่อเข้าไปก้าวต่อเข้าไปเป็นนักล่าฝันตัวจริง หรือว่าอาจจะต้องก้าวออกไปจากบ้านหลังนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ แต่ตอนนี้ครับเราไปดูกันก่อนนะครับว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ยี่สิบสี่ ชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนี้เขาใช้ชีวิตยังไงกันมาบ้างไปชมเลยครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ทำให้ทุกๆคนนั้นมีโอกาสได้พัฒนาฝึกฝนตนเอง และก้าวเข้าไปสู่ฝันของตัวเองในอนาคตนะครับ ในแต่ละสัปดาห์หลังจากนี้ไปทุกกลุ่มนั้นและก็ทุกคนด้วยจะต้องทำการแสดงนะครับ แล้วแต่โจทย์ที่คุณได้รับนะครับ ซึ่งโจทย์เหล่านี้คุณมีสิทธิ์เลือกมันด้วยด้วยตัวของคุณเองนะครับ
เพลงกันและกันของคิวพี่คิววงครัวค่ะ
โปรดส่งใครมารักฉันทีซึ่งเป็นเพลงร็อกด้วย
ขอเพลงที่พักใจค่ะ
หนูเลือก ฤดูที่แตกต่างค่ะ
เพลงคุณลำไย
จะรักจะร้ายค่ะ
เพลงนัดพบหน้าอำเภอค่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ฟ้าส่งฉันมาค่ะ เรื่องเพลงวอนของ The Peace Band ค่ะ
ค่ะเลือกเพลงไม่รักดีค่ะ ค่ะเลือกเพลงอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังของไดโนฟิ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนครับ
เพลงจีบฉันทีครับ
ก็เลือกเพลงซินเดอเรลล่าครับ
เลือกเพลงคนไม่มีแฟนครับผม
เลือกเพลงอยากรู้แต่ไม่อยากถามครับ
อย่างน้อย
ต้องเลือกเพลงอยากรู้แต่ไม่อยากถามครับ เดวิดเลือกเพลงจงรักครับ
เลือกเพลงเพียงกระซิบครับผม ผมเลือกเพลงกันและกันครับ ครับถังนะครับ เพลงรักแท้ยังไงครับ
เพลงอกหักของบอดี้สแลมครับ อยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีอยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบมาจีบฉันที
ฉันโดนสะพานให้แล้ว สุดยอด
ผมต้องการคนที่ ขึ้นไปร้องด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะโชว์อยากให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง ทำออกมาเต็มที่โดยที่ไม่กังวลไม่เครียดไม่ประหม่า เท่านั้นแหละ
จริงชีวิตมันก็คล้ายๆกันคือเด็กทุกคนที่ฝันที่แบบอยากจะเป็นศิลปินหรือว่าเราชอบดนตรีเราอยากจะทำอะไรมันผมว่าเราว่ามันมันโตมาคล้ายๆกันเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดีแล้วที่ทุกคนมีความฝันตรงนี้ สำหรับน้องๆนะฮะที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านรอบคัดเลือกนะครับก็ไม่ต้องท้อถอยจริงๆแล้วก็คือชีวิตเราก็ มันก็ต้องต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับมันไม่ใช่จุดจบแน่นอนมันแค่จุดเริ่มต้น
อาโอโออูอาโอโออู หาต้นไม้สิไปหลบหลังต้นไม้บ้างสิ
เอวใช้ได้ว่ะ
ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ทุกคนจะจำโมเมนต์นี้จะจำสิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเล็กๆหลังนี้แล้วคน ยี่สิบสี่ คนก็อยู่ที่นี่พร้อมกันถึงแม้ว่าวันเสาร์นี้จะมีคนต้องออกไปสี่คนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขใครจะไปใครจะอยู่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอย่างที่พี่บอกสำคัญคือเรารักกันแล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่เรารัก What I did for love ที่ฉันทำทุกวันนี้เพราะว่าฉันรักฉันรักที่จะทำ
ของ ยี่สิบสี่ ชีวิตที่ใช้ชีวิตกันมาตลอด หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆภายในบ้านแห่งนี้ ซึ่งยังไม่ใช่บ้านหลังจริงของ สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงนะครับ แต่เป็นบ้านที่ใช้สำหรับคัดเลือกเพื่อที่จะหา สิบสอง นักล่าฝันตัวจริง และได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ต่างหากนะครับ และตอนนี้ครับพวกเขาทั้ง ยี่สิบสี่ คนก็พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขอเชิญออกมาเลยครับ ทีมแรกครับดิวใบตองใบหม่อนนุกแคทแปมทีมของพี่แมวแล้วก็คุณครูรักนะครับ ทีมที่สองไอซ์โนเนะโอปอเนสแล้วก็ไมาย เป็นทีมของพี่ปู แล้วก็คุณครูปุ้มนะครับ
เดี๋ยวเรียกทีละกลุ่มเข้าไปนั่งแล้วค่อยแนะนำทีละคน
อ่าโอเคโอเค สวัสดีทั้ง ยี่สิบสี่ ชีวิตนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ขอให้ทุกๆคนโชคดีในวันนี้นะครับก็เชิญไปนั่งตามทีมเลยนะครับทีมแรกนะครับทีมของพี่แมวและคุณครูรัก ดิวใบตองใบหม่อนนุกแคทและก็แปมครับเชิญประจำที่ได้เลยครับ เอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ยังยังไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวต้องโชว์ก่อนครับ ในส่วนของทีมที่สองนะครับไอซ์โนเนโอปอปลาเนสและก็ไมล์นะครับเป็นทีมของพี่ปูแล้วก็คุณครูปุ้มนะครับ ทีมที่สาม โซนี่เคเอิร์ธฟลุกโซแล้วก็ไบรท์ครับทีมของคุณครูเป็ดและคุณครูก้องนะครับ เชิญประจำที่ได้เลยนะครับและทีมสุดท้ายนะครับ ทีมของก้องเตวิทเอิร์ธถังซันนี่และก็บอมเบย์ทีมของป้าแจ๋วแล้วก็พี่ทาทานะครับเชิญประจำที่ได้หมดเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทั้ง ยี่สิบสี่ คนได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้มาแล้วหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันมีความสุขดีไหมครับ มีความสุขดีนะครับแต่วันนี้ อาจจะมีทั้งคนที่มีความสุขแล้วก็อาจที่จะ ต้องเสียใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาผมได้ติดตามดูอยู่ที่บ้านอยู่เหมือนกันนะครับเห็นป้าแจ๋วได้บอกแนะนำกับทั้ง ยี่สิบสี่ คนเอาไว้ใช่ไหมครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้ยังไงก็ตามขอให้รักในสิ่งที่ตัวเองทำใช่ไหมครับป้าแจ๋วบอกไว้ว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ และผมเชื่อว่าถ้าเกิดทั้ง ยี่สิบสี่ คนนี้มีความเพียรพยายามและก็รักกับสิ่งที่ตัวเองทำแน่นอนว่าการที่จะได้ก้าวเข้าไปเป็น สิบสอง นักล่าฝันก็ใกล้ขึ้นมาทุกทีทุกทีแล้วนะครับที่สำคัญ ที่เห็นแล้วก็รู้สึกดีกับทั้ง ยี่สิบสี่ คนที่ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะว่าได้รับความรู้ไปเยอะมากพอสมควรเลยจากเหล่าบรรดาเทรนเนอร์ของเราซึ่งเหล่าเทรนเนอร์ของเราในวันนี้แหละครับวันนี้เขาก็มาให้กำลังใจทั้ง ยี่สิบสี่ ชีวิตนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าเทรนเนอร์ของเราด้วยครับ ทีม Voice Trainer นะครับครูแอนและครูน็อตโตะนะครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ขอให้นั่งเก้าอี้ข้างหน้านี้ครับ เชิญครับเชิญ ทีม Voice Trainer นะครับครูแอนและครูน็อตโตะนะครับ ในส่วนของ Acting Trainer วันนี้คุณครูบิวมาคนเดียวคุณครูเบลกับคุณครูเงาะติดภารกิจนะครับแต่ว่าส่งกำลังใจมาช่วยด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของ Dance Trainer นะครับครูเบลครูติวครูคริมครูคิมแล้วก็ครูฉิงนะครับ ที่สำคัญผมไม่รู้ว่าคุณครูได้เจอสถานการณ์เดียวกับผมหรือเปล่าเพราะว่าตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่ผมออกจากบ้านหลังนี้ไปไปเจอคนข้างนอกเยอะแยะมากมายครับบ้างก็อาจจะเป็นเพื่อนของใครบางคนที่อยู่ในนี้นะครับต่างฝากฝังมาแล้วก็บอกว่าให้ช่วยด้วยนะให้ช่วยเพื่อนเขาคนนี้ด้วยช่วยพี่เขาคนนี้ด้วยช่วยน้องเขาคนนี้ด้วยผมไม่สามารถช่วยได้จริงๆครับเพราะว่าชะตาชีวิตของคุณนั้นขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเหล่านี้ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการของเราด้วยนะครับ พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ พี่ปูแบล็คเฮดอานนท์สายแสงจันทร์ ครูปุ้มอรวรรณเย็นพูนสุข ครูเป็ดวาเนสซ่ากันโสพล ครูก้อง สุสนะทัศนิยม คุณครูป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์และจริงๆแล้วต้องมี พี่ทาทามิตาทาทายังมาด้วยในวันนี้แต่วันนี้ เขาติดภารกิจมาไม่ได้ก็ส่งกำลังใจฝากทางป้าแจ๋วมาเชิญคณะกรรมการของเรานั่งประจำที่ได้เลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่รักและครู ครูแมวสลับกันฮะเอาใหม่สวัสดีครูแมวแล้วก็พี่รักเอ้ยสลับกันอยู่ดีพี่แมวแล้วครูรักฮะสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับเออ
ก่อนที่จะทำการ แสดงมินิคอนเสิร์ตขออธิบายกติกาให้เหล่าบรรดาว่าที่นักล่าฝันได้ฟังกันก่อนกันละกันนะครับผมจะทำการแบ่งการแสดงออกเป็นสี่ครั้งด้วยกันในสี่ครั้งนี้จะมีตัวแทนในแต่ละกลุ่มออกมาทำการแสดงนะครับซึ่งในแต่ละกลุ่มนั้นใครจะทำการแสดงก่อนนั้นก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการในแต่ละทีมนะครับว่าจะเป็นคนเลือกให้ใครออกมาแสดงก่อนในแต่ละกลุ่มนะครับที่สำคัญครับในลำดับการแสดงว่าแต่ละกลุ่มกลุ่มใครจะแสดงก่อนหรือหลังนั้นจะให้คณะกรรมการนั้นเป็นคน จับฉลากกันนะครับขอ ขอกล่องฉลากจากทีมงานเลยครับ หลังจากนั้นก็จะวนเวียนกันไปทีละรอบนะครับสี่รอบครบทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะครับ อ่ะหกรอบฮะขออภัย คำนวณเลขผิดฮะหก สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หกรอบครูรักได้ทีมที่สองนะครับทีมของครูรักจำด้วยนะครับ มาที่ทีมของพี่ปูนะครับ
สวยไหมเนี่ย โอ้โห
หมายเลขอะไรครับ
แจ๋วครับเราแจ๋ว
หมายเลขอะไรครับผมขอดูด้วยครับ เลขหนึ่งนะครับ ทีมของป้าแจ๋วนะครับ หมายเลขสี่ทีมสุดท้ายเลย หมายเลขสามนะครับ สำหรับครูเป็ดนะฮะหมายเลขสามนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคือทีมของพี่ปูและคุณครูปุ้มนะครับสองคือทีมของพี่แมวและคุณครูรักนะครับ หมายเลขสามก็คือทีมของครูเป็ดและครูก้องนะครับและส่วนหมายเลขสี่ก็คือทีมของป้าแจ๋วแล้วก็พี่ทาทานะครับเหมือนกับวันพฤหัสนู้นเลยนะฮะที่เราทำการเลือกทีมกันสรุปแล้วก็คือทีมใครตามทีมที่เคยเลือกกันเอาไว้นะครับ